เอาดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาเอาบรรยากาศกลางคืนมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ร้านค้ากลางทุ่งไอรินมินิมาร์ทนะครับพี่น้องร้านค้ากลางทุ่งมินิมาร์ทบ้านทุ่งก็เอิ้นนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศสิสวยงามแสดงครับจำไปเบิ่งกันนะครับ อ่า นะครับก่อนอื่นนะครับ แสงสีต่างๆฟืนไฟตลอด จนเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ มินิมาร์ทบ้านทุ่งนี้ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เพราะว่า อ่าอยู่ทางหลังคาแผงโซลาร์เซลล์เต็มเลยนะครับ อ่าผลิตไฟได้สามสิบกิโลวัตต์นะครับพี่น้องอ่าพอเพียงพอสำหรับ ร้านค้าแล้วก็บ้านแล้วก็ทั่วฟาร์มเนาะนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งมาเนี่ยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แสงสีนะพี่น้องเนาะ นะครับ ป้ายของร้านนะครับพี่น้อง ร้านไอรีมินิมาร์ทญี่ปุ่นอีสานบึงกาฬนะครับอ่าพี่น้องอ่า เขา search เขาเบิ้งใน Google ก็จะเห็นนะครับพี่น้อง นะครับจะเห็นนะครับเปิดทำการตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดสี่ทุ่มนะครับพี่น้องบริการพี่บริการน้องนะครับ อ่าเป็นทางไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนนะครับบางเทื่อก็ ออกไปกรีดยาง ออกไปนอนหัวนอนสวนกับแวะนะครับพี่น้อง เอาของอยู่ของกินของใส่ของซอยเพราะว่าจะเป็น ข้าวสารอาหารแห้งมาม่า เครื่องดื่มต่างๆนะครับ เรื่องเทื่อเลิกจาก ให้จากสวนมาเมื่อยๆแวะถอน <laughs> แก้เมื่อยเพราะว่าเนาะนะครับอ่ะแสงสีนะครับบ่ได้เปิดเบิดเนาะ นะครับจนกว่าจะมีอ่า อ่าลูกค้ามาใช้บริการจากท้ายรูปท้ายหยังนะครับพี่น้องนะครับเขาก็จะมี อ่า แสงสีให้เนาะนะครับ สวยงามอันนี้เปิดเป็นบางส่วนนะครับพี่น้อง จำลองเอาบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาไว้อยู่นี่นะครับเป็นญี่ปุ่นอีสานนะครับพี่น้องมีดอกซากุระมีโคมแดงมีป้ายรถเมล์ อ่ามี สัญลักษณ์ต่างๆนะครับพี่น้องมีทางม้าลายมีไฟแดงเอาไฟแดงบ่ได้เปิดเนาะนะครับ เนี่ยป้ายรถเมล์ แบบสาวนักเรียนญี่ปุ่น ใส่กระโปรงเขินๆพายกระเป๋ามานั่งถ่ารถ <laughs> เอาจุดนี้เป็นจุดที่ ท่านผู้ มาใช้บริการให้ความสนใจเนื่องจากว่า ถ่ายรูปออกมาแล้วมันงามนะครับพี่น้อง นะครับ ซากุระซากุระมีหลายสีเนาะซากุระสีแดง ซากุระ สีชมพู ซากุระสีม่วงมุมพูนะครับ เอานอกจากบริการอาหารเครื่องดื่มนะครับพี่น้องของอยู่ของกินของใส่ของซอยแล้วยังมีบริการน้ำมันนะครับบางทีออกไปให้ไปหน้า น้ำมันเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเครื่องสูบน้ำหรือน้ำมันรถมอไซค์เบิดนะครับเขาก็มีแก๊สโซฮอลเก้าห้านะครับ น้ำมันดีไว้บริการนะครับแบบหยอดเหรียญเนาะ สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทนะครับ บ่ต้องออกไปปั๊มใหญ่นะครับพี่น้องข้างหน้าก็เป็นทุ่งนานะครับป่าเขา นะครับบรรยากาศถ้าเป็นฤดูหนาวจะงามเนาะจะสวย นะครับ นอกจากบริการอย่างต่างๆแล้วทั้งไอรีมินิมาร์ทยังบริการ อินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ฟรีนะครับพี่น้องนะครับระบบ ห้าจี รวดเร็วจวดจ้าดทันใจนะครับฟรีเนาะพี่น้องเนาะท่านที่เขามาใส่บริการ บางทีไปซื้อเครื่องดื่มแล้วนั่งกินนั่งหยังอยากเล่นเน็ตอยากท่อง โลกโซเชียลเขาก็มี Wi-Fi ฟรีให้นะครับมีรหัสไว้ให้นะครับ ใส่ Wi-Fi ฟรีได้เลยเนาะนะครับจนกว่าท่านจะออกจากร้านไปวิทย์รัศมีไปพุ่นละจะเบิดเนาะ เขามาภายในเขตร้านเขาเนี่ย Wi-Fi นี่แรงแน่นอนนะครับ ส่วนทางในร้านเขาก็มีของเบตเตอร์เลสนะครับพี่น้องส่วนมากจะเป็นพวกของคบเคี้ยวขนมนมเนยน้องๆหนูๆนะครับ เครื่องดื่มตู้แช่นะครับ ตลอดจนข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยมีพี่น้องนี่ นะครับ บ่ให้แต่นี่แล้วนี่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องด้านหลังนะครับด้านหลังก็เตรียมไว้สำหรับ ฤดูหนาวสิถึง หน้าหนาวที่ที่จะมาถึงนี่นะครับเตรียมคาเฟ่ไว้นะ รถเที่ยวดีนะทางเสร็จนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องคาเฟ่ข้างหลัง นะครับมี Wi-Fi ฟรีมีโต๊ะสนุกเกอร์ ให้ ประลองฝีมือมีอ่าปิงปองเนาะ โต๊ะปิงปองโต๊ะสนุกเกอร์ให้คลายเครียดผ่อนคลายสำหรับ อ่าวัยรุ่นสาย จวดนะครับ อยากลองกำลังอยากลองความแม่นนะครับ อ่ะด้านหลังนี่ก็ใส่ โซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับพี่น้อง อ่ะที่เห็นเป็นสีเขียวสีเหลืองสีหยังอยู่นั่นคือ คาเฟ่ที่เตรียมที่จะเปิด หน้าหนาวนี่เนาะนะครับ เตรียมที่จะเปิดหน้าหนาวนี่อ่ะกำลัง วางผังกำลังวางแผน โดยเฉพาะมุมเซลฟี่ สวยๆอ่ะมีบ่อปลามีน้ำตกมีแสงสี ต้นไม้สวยงามประดับประดาสนามหญ้า สำหรับพื้นบ่ต้องย่านเปื้อนเนาะเฮาเทคอนกรีตเบิดนะครับเทคอนกรีตเรียบร้อยเดินนี่นะครับหน้าหนาวนี่ เหมาะที่จะจัดโต๊ะจีนสังสรรค์เนาะ บ่ต้องย่านฟ้าย่านฝนบ่ต้องย่านลม บ่ต้องย่านเปื้อน ส่วนทั้งพุ่นเป็นบ้านของเจ้าของคาเฟ่นะครับ อันนั้นก็จัดสวยให้กันสวนหน้าบ้านนะครับสามารถถ่ายรูปได้นะครับทุกจุดอยู่นี่ถ่ายรูปได้เบิดนะครับ บ่หวงห้ามยกเว้นห้องนอน <laughs> นะครับถ่ายรูปได้ทุกจุด ทัดความไปอีกทั้งพุ่นนะครับหลังกำแพงก็เป็นฟาร์มวัวบ่อตกปลา ฟาร์มไก่ไข่สวนเกษตรผสมผสาน ไปทั้งหลังพุ่นเนาะคือพื้นที่สิบสองไร่นี่ จัดเต็มหมดเลยนะครับ หลายรูปแบบอันนี้เป็นน้ำตกหน้าคาเฟ่นะ เตรียมให้ท่านหน้าหนาวนี่ออกพรรษานี่ว่าสว่าใช้ง่ายออกพรรษานี่เตรียมพร้อมเลย ท่านที่อยากจะเมื่องานเลี้ยงรุ่นเลี้ยงยังสังสรรค์ พบปะเพื่อนฝูงยังบ่ท่านมีมองไปมองได้นอจะได้บรรยากาศจะกะ มาใส่บริการไอรินมินิมาร์ทคาเฟ่บ้านทุ่งเนาะนะครับ มีสถานที่โต๊ะทั้งในมี นะครับตอนรับไปสามสิบสี่สิบคนสบายๆนะครับ พุละหลังออกพรรษาพุละจะว่ากันสำหรับคาเฟ่เฮา นะครับ อ่ะนะครับร้านนี้เปิดแต่หกโมงเช้าจนฮอดสี่ทุ่มเนาะไว้บริการพี่บริการน้องนะครับ ผู้กายไปกายมา ก็เริ่มมีลูกค้าทยอยมาแล้วนี่มาถ่ายรูปถ่ายหยัง โอ้ สมุนแห่จำยาบมันนำขึ้นหลายแท้เนาะเห็นเนาะปาดมีแต่หมา มีแต่หมากองเอเล่อยู่บ่แม่มันนี่แขกบ่ได้รับเชิญ แขกบ่ได้รับเชิญกองเอเล่ อ่ะมันเนี่ยเริ่มคึกคักแล้ววันนั้นเนี่ยเนี่ย สาเหตุที่ปิดสี่ทุ่มมันเป็นเช่นแล้วนี่ ยังเวียนบ่ค่อยมี ปานใดเพราะว่า ย่างเวียกย่างงานพุ่นละแล้วเวียกแล้วงานก็มาทอนมาโฮมกันเนี่ยคึกคักคึกคักอีกแล้วนี่ ไอรินมินิมาร์ทเนาะนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่มื้อนี้เอาบรรยากาศตอนกลางคืนมาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งเนาะนะครับไอรินมินิมาร์ท ญี่ปุ่นอีสานนะครับ อืมแตกแซวๆเลย